ในวันนี้นะครับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็มีมติให้ให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับร่วมกับทางขนส่งจังหวัดเนี่ยในการที่จะค้นหานะครับกลุ่มผู้ที่เป็นพนักงานขับรถทัวร์นะครับกลุ่มพนักงานขับรถส่งของรวมทั้งผู้ที่ ขับรถนะครับรับส่งสินค้าจากต่างจังหวัดโดยเฉพาะห้าพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่เข้มควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับถ้าเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยต้องมีการตรวจคัดกรองนะครับส่วนคลัสเตอร์ที่อำเภอแม่วางนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกสี่รายนะครับก็ยังคงเป็นการระบาดภายในครอบครัวอยู่นะครับแต่ว่าพื้นที่ในการระบาดเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสี่แห่งด้วยกันนะครับก็ประกอบด้วยตำบลทุ่งปีอำเภอแม่วางนะครับตำบลบ้านกาดอำเภอแม่วางตำบลยางครามอำเภอดอยหล่อและก็จังหวัดลำพูนนะครับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็ขอแจ้งให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่บริเวณที่พบผู้ติดเชื้อนะครับให้ดำเนินการเฝ้าระวังตนเองสังเกตอาการและถ้ามีอาการสามารถเข้าไปติดต่อนะครับเพื่อขอคำปรึกษาแล้วก็รับการตรวจคัดกรองได้ที่โรงพยาบาลใกล้ใกล้บ้านท่านได้นะครับครับถึงแม้ว่าวันนี้จังหวัดเชียงใหม่ของเราจะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่น้อยลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกท่านเป็นอย่างดีในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดนะครับอย่างเช่นงดการจัดกิจกรรมการรวมกลุ่มนะครับสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกนอกบ้านเว้นระยะห่างนะครับถ้าท่านยังปฏิบัติตัวอย่างนี้นะครับก็พรุ่งนี้นะครับอาจจะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของเอ่อรายใหม่ของเรานะครับลดลงแล้วก็เป็นศูนย์ในเร็ววันนี้นะครับยังไงก็ตามการ์ดอย่าเพิ่งตกนะครับลำดับต่อไปผมขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณดรทรงยศนะครับเอ่อ เมื่อไรก็ตามที่ผมได้มานั่งแถลงที่นี่ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับก็ต้องได้เล่าเรื่องที่ไม่ค่อย เป็นที่น่ายินดีเท่าไหร่นะครับก็มีข่าวร้ายแจ้งอยู่ หนึ่งเรื่องนะครับคือมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมในการระบาดระลอกที่สามนี้อีกสองรายนะครับ เป็นผู้ป่วยรายที่สิบแล้วก็รายที่สิบเอ็ดนะครับ ผมไปที่รายแรกก่อนก็คือรายที่สิบนะครับผู้ป่วยรหัสโรค ซี เอ็ม สามหกห้าห้า รักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับ ผู้ป่วยเป็นชายอายุแปดสิบปีนะครับอายุสูงมากนะครับและเป็นสัญชาติไทย โรคประจำตัวนี่มีโรคประจำตัวเป็นโรคไตวายเรื้อรังนะครับปัจจัยเสี่ยงในการติดเชื้อก็อย่างที่ดร.ทรงยศได้บอกว่าเป็นการติดเชื้อภายในครอบครัวซะเยอะ รายนี้ก็เช่นกันนะครับมีอาการไข้ไอหายใจเหนื่อยตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเมษายน วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเชียงดาวนะครับมีอาการหายใจหอบเหนื่อยรุนแรง แพทย์จึงได้ทำการใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจในการพยุงปอดนะครับ จากนั้นก็ส่งตัวมารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ตรวจพบจากภาพถ่ายทางรังสีว่ามีภาวะปอดอักเสบ แพทย์ก็ได้เริ่มยาต้านไวรัสและยาปฏิชีวนะทันทีนะครับ ต่อมาอาการติดเชื้อแบคทีเรียก็รุนแรงขึ้นนะครับ จึงได้เปลี่ยนยาปฏิชีวนะเป็นยาที่ครอบคลุมเชื้อได้มากขึ้น การรักษาดำเนินต่อไปนะครับ เป็นเวลาประมาณ เอ่อ สิบกว่าวัน ก็พบว่าวันที่ หก พฤษภาผู้ป่วยก็มีอาการทรุดลงครับ มีการติดเชื้อในกระแสโลหิต แล้วก็มีภาวะเลือดเป็นกรด จึงได้ให้สารน้ำทดแทนเพิ่มเติม แล้วก็ให้ยากระตุ้นความดันโลหิตนะครับ วันที่ เจ็ด พฤษภาอาการผู้ป่วยทรุดลงมากขึ้นนะครับ ระดับความรู้สึกตัวลดลง ความดันโลหิตต่ำ แพทย์ผู้รักษาได้พยายามเพิ่มยากระตุ้นความดันโลหิต จนถึงจำนวนสูงสุดที่จะเพิ่มได้แล้วนะครับ แต่ผู้ป่วยก็ไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ จึงเสียชีวิตลงอย่างสงบในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ ขอแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวและก็ญาติของผู้ป่วยมาณที่นี้ด้วยครับ รายที่สองของการแถลงวันนี้นะครับ เป็นรายที่ สิบเอ็ด ของการระบาดระลอกที่สามนะครับ ผู้ป่วยรหัสโรค ซี เอ็ม สามศูนย์สามสี่ เข้ารับการรักษาที่ห้อง ไอ ซี ยู ความดันลบของโรงพยาบาลประสาท ซึ่งที่นี่เป็นการดูแลรักษาร่วมกันระหว่างแพทย์และพยาบาลของทั้งโรงพยาบาลมหาราชและโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ ผู้ป่วยเป็นหญิงอายุ หกสิบเจ็ด ปีครับ สัญชาติไทย โรคประจำตัวเป็นโรคความดันโลหิตสูงครับ ปัจจัยเสี่ยงในการติดเชื้อก็เช่นกันครับ เป็นการติดเชื้อในครอบครัวนะครับ ยี่สิบสอง เมษายนเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด และพบว่ามีผลเป็นบวก ก็เลยส่งตัวจากโรงรักษาที่โรงพยาบาลสนามก่อนนะครับ แล้วส่งตัวเข้าที่โรงพยาบาลสันทราย เนื่องจากอายุมากนะครับ จากนั้นอาการไอหายใจเหนื่อยมากขึ้น ก็เลยส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ แรกรับมีอาการหายใจเร็วนะครับ ได้เริ่มยาต้านไวรัส ยาปฏิชีวนะ และก็ยาลดการอักเสบของปอดในทันที รวมถึงทางแพทย์โรงพยาบาลมหาราชได้ทำการฟอกเลือดเพื่อขับของเสียที่ส่งผลให้มีการอักเสบของปอด โดยการฟอกเลือดนี้จะช่วยขับของเสียเหล่านี้ออกจากร่างกายครับ วันที่ หก พฤษภาผู้ป่วยมีอาการทรุดลงนะครับ หายใจหอบ ออกซิเจนต่ำลงอย่างมาก แพทย์จึงได้ทำการใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ต่อกับเครื่องช่วยหายใจนะครับ เพื่อประคับประคองอาการทางปอด เจ็ด พฤษภาผู้ป่วยเริ่มมีความรู้สึกตัวที่ลดลงนะครับ เริ่มมีภาวะการอักเสบของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ ซึ่งเราเข้าใจว่าเป็นจากเชื้อไวรัสชนิดนี้ ซึ่งส่งผลให้เกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อหัวใจได้ด้วยนะครับ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แพทย์ก็ได้ให้สารน้ำ ยากระตุ้นความดันโลหิต แล้วก็ยารักษาภาวะหัวใจเต้นผิดปกติครับ แต่ท้ายที่สุดก็ไม่สามารถคลำชีพจรผู้ป่วยได้ แพทย์จึงได้ทำการปั๊มหัวใจ แล้วก็ใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าช่วยนะครับ เป็นเวลานานถึง หนึ่งชั่วโมงครึ่ง หัวใจก็ไม่ได้ตอบสนองนะครับ ผู้ป่วยก็ไม่สามารถจะ ทนกับภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบรุนแรงเช่นนี้ได้ ก็เสียชีวิตลงในเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น ของวันที่ เจ็ด พฤษภาคมครับ นำความเสียใจมาสู่ทางแพทย์ผู้ดูแล แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับญาติครอบครัว มาณที่นี้ด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าแม้ว่าจำนวนผู้ป่วยใหม่จะลดนะครับ เราก็ยังมีผู้ป่วยหนัก อยู่ที่ทั้งสองโรงพยาบาล ทั้งโรงพยาบาลมหาราช และโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ ก็ทางคณะแพทย์ก็ยังคงมีกำลังใจที่ดีและทำงานอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อรักษาทุกชีวิตที่อยู่กับเราครับ ผมขอให้ท่านปลัดส่ง